วัสดีครับ วันนี้ออกมาหาผึ้งครับ มากับพรานแจ็คครับ
สวัสดีครับผม
มาขับรถเลาะป่าครับ มาเจอผึ้งหลวงครับรังอย่างใหญ่เลยครับ ตอนนี้กำลังทำครบครับผม เดี๋ยวมารอชมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรังครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปดูรังครับผม ที่บอกไว้ครับ จะพาไปดู มากับพรานแจ็คครับ เดี๋ยวรอชมครับ ผึ้งก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนิ้วครับ
อยู่ไม่ได้เลย
รังใหญ่มากครับรังนี้ เดี๋ยวไปชมครับ เดินลงคูนช้างข้ามไปครับ
ก็จะนอน
รอชมครับผม นี่เราก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใหญ่ๆครับเพราะว่ารังใหญ่ กำลังหาทางลงครับ นี่ครับคูนช้างนะครับ สูงมากครับ ลงจาก เดี๋ยวลงไปดูใต้ต้นกันชัดๆครับ ไปครับ ก็ได้ลงจากคูนช้างแล้วนะครับ สูงมากครับ คูนช้างครับ สูงมากเลยครับ พาเดินไปดูรังครับ อยู่ในป่าครับ ขอบป่า ขับรถเลาะตามคูนช้างมาเรื่อยๆครับ เดินมาเจอเอ้ขับรถมาเจอพอดีครับ เดี๋ยวรอชมกันใต้ต้นครับ ก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับ เดินขึ้นมาจากคูนช้างครับ เดินเข้ามาในป่า มันอยู่ในป่าครับรังนี้ใหญ่มากครับ ทางลำบากครับ เราพาไปชมกันใกล้ๆครับ ใต้ต้นครับผม เกือบถึงแล้วครับ ก็เข้ามาถึงรังแล้วครับ เหมือนมีคนมาตอนหัวน้ำนะครับ ดูครับ ใต้ต้นครับรังใหญ่มากครับรังนี้ เหมือนมีคนมาตอนหัวน้ำไว้นะครับนี่ ลอยครับ มาช้าเกินครับ เพิ่งมาเห็นครับ นี่ครับรัง ใหญ่มากเลยครับผม เดี๋ยวเราดูพรานแจ็คจะว่ายังไงครับ เจ้าหรือแมวครับ เดี๋ยวมารอชมครับ พรานแจ็คว่าจะลองขึ้นไปดูนะครับ ว่าจะเป็นไงครับ แต่รังใหญ่มากครับรังนี้ นี่ครับ นี่ครับรอยก็ตอนหัวน้ำครับ เดี๋ยวรอชมด้านบนครับ